เรานะคะอยากเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะเราวันนี้นะคะจรินมี 3 เทคนิคง่ายๆนะคะ ในการที่จะทำให้คุณเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้ในปีใหม่นี้ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ เราต้องรู้จักสำรวจตัวเองนะคะว่าเราเองเนี่ยมีจุดดีจุดเด่นอะไรนะคะ แล้วก็มีจุดไหนที่เราจะต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงข้อที่ 2 ค่ะ เราต้องยอมรับนะคะว่าจุดดีจุดเด่นนั้นเนี่ยเรามีการพัฒนาหรือปรับปรุงอย่างไรได้บ้างนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะก็คือเราจะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะสำรวจยอมรับปรับปรุงอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้เราเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้นะคะ ส่วนในด้านไหนบ้างเนี่ยเราเองนะคะจะต้องรู้ตัวเองอยู่แล้ว เราต้องมีด้านการงาน การเงินครอบครัวความสัมพันธ์นะคะ รวมไปถึงการพัฒนาตัวเองและการท่องเที่ยว ตรงนี้เองเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตครบวงล้อทุกด้านได้เลยนะคะ ก็หวังว่าปีใหม่นี้นะคะจะเป็นปีใหม่ที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ ซึ่งวันนี้เองนะคะจอยรินเองก็เคยตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะมานอนที่ซันโตรินีนะคะ วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ซันโตรินีเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปฝากชมบรรยากาศนะคะว่า ซันโตรินีสวยงามขนาดไหนในเดือนธันวานะคะ อากาศหนาวมากๆจริงค่ะ